สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาปอ เรามาต่อคลิปที่สองนะคะ จากคลิปแรกเนี่ยเราเรียนดนตรีพื้นบ้านไปได้สองท้องถิ่นนะคะ ก็คือท้องถิ่นภาคเหนือกับท้องถิ่นภาคอีสานสำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อเครื่องดนตรีพื้นเมืองของท้องถิ่นภาคกลางและท้องถิ่นภาคใต้นะคะ เราเริ่มจากท้องถิ่นภาคกลางก่อนนะคะ เครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางที่ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีประจำภาคและเป็นที่รู้จักกันทั่วไปคือตัวนี้นะคะลูก ก็คือกลองยาว กลองยาวตัวนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะนำมาบรรเลงเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าภาคกลางเนี่ยเป็นถิ่นที่ตั้งของเมืองหลวง ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันก็เลยทำให้มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมนะคะพอมีทางหลากหลายทางทางด้านวัฒนธรรมปุ๊บเนี่ยเลยทำให้วงดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางจะมีการนำเครื่องดนตรีไทยมาบรรเลงผสมผสานอยู่ในวงดนตรีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางได้แก่อะไรบ้าง เครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางก็คือถ้าเป็นหน้าจอมันก็จะมีระนาดเอกนะคะสองระนาดทุ้ม สาม ฆ้องวง สี่ ซอด้วง ห้า ซออู้ หก จะเข้ เจ็ด กองยาว แปด ตะโพน เก้า ฉิ่ง และสิบ กองแขก ซึ่งในสิบอย่างนี้ถ้าเราสังเกตดูน้องจะเห็นว่าแต่ละอย่างมีวิธีการบรรเลงที่ต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวง กองยาว ตะโพน ฉิ่ง กองแขก อันนี้จะทำให้เกิดเสียงโดยการตีนะคะ ถ้าเป็นซอด้วง ซออู้ จะทำให้เกิดเสียงโดยการสี ถ้าเป็นจะเข้ทำให้เกิดเสียงโดยการดีด แล้วนอกจากนั้นเนี่ยครูไม่มีในรูปนะคะ ครูไม่มีรูปให้น้องดู อีกอย่างก็คือขลุ่ย ขลุ่ยก็เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลาง ขลุ่ยทำให้เกิดเสียงโดยการเป่า แสดงว่านะคะ แสดงว่าเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางเนี่ยจะมีวิธีการบรรเลงครบทั้งสี่ประเภทเลย ก็คือดีด สี ตี และเป่า อ่ะ ทีนี้น้องดู อันแรกครูยกตัวอย่างเช่น จะเข้นะคะ จะเข้ จะเข้จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีสามสาย มีกะโหลกเสียง นี่คือกะโหลกเสียง มีสายนะคะ และอันนี้คือปุ่มปรับสาย มีสามปุ่ม แสดงว่าจะเข้เป็นเครื่องดนตรีที่มีสามสายนะคะ แล้วบทบาทหน้าที่ของจะเข้ล่ะ ในวงดนตรีไทยเนี่ย จะเข้จะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ จะเข้หน้าที่ของจะเข้จะเข้จะทำหน้าที่บรรเลงทำนองเพลงในวงดนตรีไทยจะเข้ตัวนี้นะคะ เครื่องดนตรีเนี่ยมันจะแบ่งบทบาทหน้าที่ออกเป็นสองอย่างก็คือจำพวกหนึ่งเนี่ยมันจะบทบาทหน้าที่ของมันก็คือบรรเลงจังหวะนะคะจำพวกหนึ่งบทบาทหน้าที่ก็คือบรรเลงทำนอง น้องต้องแยกให้ออกว่าอันไหนใช้บรรเลงจังหวะและอันไหนใช้บรรเลงทำนอง อย่างเช่นจะเข้ตัวนี้นะคะ อย่างเช่นตัวเข้ตัวนี้จะทำหน้าที่บรรเลงทำนองนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่ให้เสียงสดใสและไพเราะนะคะทำให้เกิดเสียงโดยการดีด ต่อไปอย่างที่สองก็คือตัวนี้คืออะไรคะ โอเค ตัวนี้คือซอด้วงนะคะ ซอด้วง ซอด้วงก็เป็นเครื่องดนตรีที่มีกะโหลกเสียงนี่อันนี้มีกะโหลกเสียงของซอด้วง แล้วก็มีสาย ซอด้วงจะทำให้เกิดเสียงโดยการสี จะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการสีจะต้องมีคันชักนะคะ อันนี้คือคันชัก เราก็นำคันชักอันนี้แหละไปสีที่สายนะคะ ซอด้วงอ่ะแล้วบทบาทหน้าที่ของซอด้วงล่ะในวงดนตรีพื้นบ้าน จะทำหน้าที่อย่างไรระหว่างบรรเลงจังหวะหรือว่าบรรเลงทำนองอ่านะคะสำหรับซอด้วงนะคะ จะทำหน้าที่บรรเลงทำนองนะคะทำให้เกิดเสียงโดยการตีอ่ะต่อไปอย่างที่สามครูยกตัวอย่าง กลองยาวอ่ากลองยาว เพราะว่ากลองยาวตัวนี้ครูบอกแล้วว่ามันจะเป็นเครื่องดนตรีประจำภาคของภาคกลางเลย ที่ใครๆก็รู้จักกันทั่วไปนะคะ ทีนี้แล้วบทบาทหน้าที่ล่ะ บทบาทหน้าที่ของกลองยาวล่ะนะคะว่ากลองยาวเขาจะมีหน้าที่อย่างไร หน้าที่ของกลองยาว จะทำหน้าที่บรรเลงจังหวะแล้วนะคะ ไม่ใช่บรรเลงทำนองเหมือนกับจะเข้แล้วก็ซอด้วงนะสำหรับกลองยาวจะทำหน้าที่บรรเลงจังหวะนั่นคือหน้าที่ของกลองยาวหน้าที่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือบรรเลงจังหวะ เพราะว่ากลองยาวเป็นเครื่องดนตรีที่มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจนะคะ เขาก็เลยใช้สำหรับการบรรเลงจังหวะ เช่นบรรเลงจังหวะเช่นอะไร หนึ่ง เช่นใช้บรรเลงประกอบขบวนแห่ แห่อะไร แห่นาค แห่ขันหมากนะคะ หรือว่ามีงานประเพณีที่มีขบวนแห่ เขาก็จะมักจะเอากลองยาวเนี่ยไปตีทำจังหวะ นั่นคือบทบาทหน้าที่แรกนะคะ ของกลองยาว ทีนี้ บทบาทหน้าที่ที่สองของกลองยาว จะใช้ประกอบการรำเถิดเทิง นะคะ จะใช้ประกอบการรำเถิดเทิงก็รำเถิดเทิงเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารำกองยาวนะคะรำเถิดเทิงเนี่ยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารำกองยาว เราเลยใช้กลองยาวในการทำจังหวะประกอบการรำเถิดเทิงโอเคครูสรุปนะคะสำหรับเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลาง ก็มีระนาดเอกระนาดทุ้ม ฆ้องวง ซอด้วง ซออู้ กองแขก ฉิ่ง ตะโพน กลองยาว อ้าวสุดท้ายคือขลุ่ยนะคะ ขลุ่ยมันไม่มีในรูปนะลูก ขลุ่ยเนี่ยมันยังแบ่งออกเป็นขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงอ และขลุ่ยหลิบ สำหรับขลุ่ย บทบาทหน้าที่ของขลุ่ย ขลุ่ยจะใช้บรรเลงทำนองนะคะ ใช้บรรเลงทำนองนะคะสำหรับขลุ่ย สอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะ มีทั้งเสียงสูงและเสียงทุ้มต่ำอ่ะสรุปนั่นคือเครื่องดนตรีนะคะ ต่อไปเมื่อเรารู้จักเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางแล้ว เรามาดูวงดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางบ้าง ว่าแล้ววงดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางเนี่ยประกอบด้วยวงอะไรบ้าง หนึ่ง วงปี่พาทย์นะคะ วงปี่พาทย์ลักษณะของวงปี่พาทย์เป็นอย่างนี้นะคะ น้องดูในรูปเลยเห็นไหมจะประกอบด้วยเครื่องดนตรีหลายหลายอย่าง มีทั้งระนาด มีทั้งกลองทัด มีทั้งฆ้องวง มีทั้งตะโพนนะคะ มีหลายๆอย่างเลย ต่อไป วงที่สองนะคะ วงที่สองคือวงมโหรีนะคะ มโหรีอ่ะจะประกอบด้วยเครื่องดนตรีอะไรบ้าง ถ้าเป็นวงมโหรีก็จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า เครื่องดีด เครื่องตี แล้วก็เครื่องสี นะคะ ดีด สี ตี เป่า มีครบทุกประเภทสำหรับวงมโหรีนะคะ วงต่อไป วงต่อไปของภาคกลางก็คือวงเครื่องสายนะคะ วงเครื่องสาย มาดูว่าแล้ววงเครื่องสายประกอบด้วยเครื่องดนตรีอะไรบ้างอ่ะถ้าน้องดูจากในรูป น้องจะเห็นว่าวงเครื่องสายส่วนมากจะประกอบด้วยเครื่องดนตรีที่มีสายนะคะ เช่นอะไร เช่นจะเข้หรือว่าจำพวกซอต่างๆอ่ะไปแล้วนะคะ วงดนตรีพื้นบ้านของภาคกลาง ต่อไป วงดนตรีของภาคกลางอีกวงหนึ่งก็คือวงกลองยาวนะคะถ้าตะกี้ถ้าเป็นวงปี่พาทย์วงมโหรีวงเครื่องสายอันนั้นก็คือวงดนตรีไทยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวงกลองยาวอันนี้ก็คือวงดนตรีพื้นบ้านโดยเฉพาะเลยนะคะก็คือวงกลองยาวเห็นไหมคะนี่ไงที่เขาเรียกว่าวงกลองยาวใช้ประกอบการรำเถิดเทิงหรือว่ารำกลองยาวนะคะเพราะว่าถ้าเป็นรำเถิดเทิงหรือรำกลองยาวเนี่ยผู้หญิงก็จะทำหน้าที่รำส่วนผู้ชายก็จะทำหน้าที่ตีกลองยาวนะคะอ่ะต่อไปวงเอ่อเครื่องดนตรีพื้นบ้านต่อไปก็คือเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นะคะเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้ วัฒนธรรมของทางภาคใต้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองวัฒนธรรมนะคะที่ครูบอกว่าแบ่งออกเป็นสองวัฒนธรรมเพราะว่าทางภาคใต้เนี่ยมีทั้งชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธกับชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามก็คือชาวไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิมก็เลยทำให้วัฒนธรรมของดนตรีทางภาคใต้เนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองวัฒนธรรมนะคะเครื่องดนตรีของภาคกลางมีทั้งดีดสีตีเป่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคใต้เราจะเน้นเครื่องดนตรีเพียงแค่สองประเภทนะคะก็คือเครื่องดนตรีประเภทตีและประเภทเป่าเป็นหลักนะคะเราจะเน้นเครื่องดนตรีประเภทตีและประเภทเป่าเป็นหลักอ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วเครื่องดนตรีพื้นเมืองของทางภาคใต้นะคะมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือเครื่องดนตรีของทางภาคใต้ไทยพุทธนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งทับอ่ะหนึ่งคือทับทับจะมีลักษณะคล้ายกับโทนของดนตรีไทยนะคะทับจะมีลักษณะคล้ายกับโทนของดนตรีไทยจะทำให้เกิดเสียงโดยการตีนะคะสำหรับทับทำให้เกิดเสียงโดยการตีสองกองโนรานะคะอันนี้แหละกองโนราเขามีลักษณะคล้ายกับกองทัดนะคะคล้ายกับกองทัดก็คือมีสองลูกใช้ตีบรรเลงประกอบการแสดงโนรานะคะสามโมงนะคะสามโมงต่อไปสี่คือปี่ นะคะสี่คือปี่ ปี่ของทางภาคใต้เนี่ยเราจะเรียกว่าปี่กาหลอเห็นไหมคะทับกองโนราโมงทำให้เกิดเสียงโดยการตีพอปี่ทำให้เกิดเสียงโดยการเป่านะคะเราจะเรียกว่าปี่กาหลอนะคะถ้าเป็นปี่ของทางภาคใต้เราจะเรียกว่าปี่กาหลอแล้วก็ปี่กาหลอเนี่ยโอกาสที่เขาจะใช้บรรเลงปี่กาหลอเนี่ย เราจะใช้บรรเลงในงานอวมงคลหรือว่าในงานศพนะคะแต่ว่าลักษณะของปี่กาหลอมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือปีพวกปี่นอกปี่ในแล้วก็ปี่กลางถ้าเป็นปี่กาหลอเนี่ยตรงบริเวณนี้ปากมันจะบานนะคะแต่ครูไม่มีรูปให้น้องดู ต่อไปสามกลับ นะคะกลับที่น้องเห็นในรูปเราเรียกว่ากลับพวงจะทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะเหลาเป็นแผ่นเจาะรูร้อยเชือกจะกลับเป็นกลองหนังนะคะกลองหนัง จากกลองหนังเป็นตะโพน อ่ะจากตะโพนเป็น กองแขกนะคะกองแขกก็จะประกอบด้วยลูกกองสองลูกจากกองแขกอันนี้คือของคู่เราเรียกว่าของคู่ของคู่เนี่ยของคู่อันเนี้ยน้องจะเห็นเขาจะใช้บรรเลงประกอบการเล่นหนังตะลุงนะคะเหมือนกองโนราเนี่ย นะคะนอกจากใช้รำโนราแล้วเขาก็จะใช้ตีบรรเลงประกอบการเล่นหนังตะลุงเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ของภาคใต้ชาวไทยพุทธทีนี้เรามาดูเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ของภาคใต้แต่เป็นเครื่องดนตรีของชาวไทยมุสลิมนะคะเครื่องดนตรีของชาวไทยมุสลิมหนึ่งไวโอลินอ่ะถ้าดูตั้งแต่แรกน้องคิดว่าไวโอลินเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีสากลด้วยนะคะแล้วก็มาเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวไทยมุสลิมด้วย สอง แอคคอร์เดียนแอคคอร์เดียนนี้ก็เหมือนกันจัดอยู่ในประเภทของเครื่องดนตรีสากลแต่มาเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวไทยมุสลิมนะคะสามแมนโดลินนะคะแมนโดลิน ต่อไปจากแมนโดลินรัมมนานะคะของชาวไทยมุสลิมและอีกอย่างหนึ่งก็คือกองบานอนะคะที่น้องเห็นในรูปนี้เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวไทยมุสลิมถ้าเป็นไวโอลินสี แอคคอร์เดียนดีดแมนเอ่อลิ่มนิ้วแมนโดลินดีดลัมมนาตี กองบานอตีอ่ะเมื่อรู้จักเครื่องดนตรีพื้นบ้านไปแล้วต่อไปเรามาดูวงดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้บ้าง อ่ะวงดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้วงที่หนึ่งก็คือวงปี่พาทย์ชาตรีนะคะปี่พาทย์ชาตรีลักษณะของวงปี่พาทย์ชาตรีนี่เห็นไหมมันจะมีกองโนรา มันจะมีโทนมีทับมีปี่ นะคะใช้สำหรับการรำโนรา ต่อไปวงที่สองวงกาหลอนี่แหละที่ครูบอกวงกาหลอเนี่ยจะใช้บรรเลงประกอบงานอวมงคลก็คืองานศพนะนี่เห็นไหมนี่คืออันนี้แหละที่ครูชี้เนี่ยนี้แหละที่เราเรียกว่าปีกาหลอนะคะต่อไป วงต่อไป ก็คือวงรองเงงนี่คือวงรองเงง วงรองเงงเป็นวงดนตรีพื้นบ้านของชาวไทยมุสลิมนะคะเห็นไหมเขาจะใช้รัมนาใช้ไวโอลินใช้แมนโดลินแล้วก็ใช้แอคคอร์เดียนนะคะจากวงดนตรีพื้นบ้านมาพูดถึงเพลงพื้นบ้านบ้างว่าแล้วเพลงพื้นบ้านของภาคใต้มีอะไรบ้าง นะคะเพลงพื้นบ้านของภาคใต้หนึ่งเพลงตาลีกีปัตนะคะสองเพลงเรือสงขลาโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้เรียนเพิ่มของภาคกลางและภาคใต้ก็เราสามารถรู้จักเครื่องดนตรีครบทั้งสี่ภาคแล้วคือเหนืออีสานกลางใต้คลิปนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้านสี่ภาคไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ